ไม่เล่นสีเหรอ เล่นสี สีม่วงไม่สวย สีอื่น
ไม่เชียร์จบสีนี้แหละ แต่นี่สี
สีหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ
ดูนี่
ไม่ มันตั้งสิบเอ็ดสีอ่ะ
นี่ไง
ไม่เหลือแค่นี้
ตัวนี้ อยู่ตรงนู้น
ระบายไปเลย
หนึ่ง
อืมระบาย
สอง
ไม่ต้องนับระบายไปเลยค่ะ
ระบายระบาย
นี่ตัวนี้
อืมโอเค
ตัวนี้
มีครบอ่ะ
ตัวตรงไหม
อันนี้เอาออกก็ได้สีพวกนี้
ระบายไปเลยไม่ใช่เรื่องของตัวเองไม่ต้องไปดู
ดินสอก็หายหมดแล้ว
อย่าให้ออกจากเส้นนะ
กล่องสีอยู่ไหนแล้วอ่ะ ในกระเป๋ามันมีไหมจ๊ะ
อืม
กล่องสี
ก็ใส่นั่นแหละ
พวกนี้จะได้ไม่ต้องหยิบมาใช้ไง
ทิ้งไปเลยไง มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็ทิ้งไปเลยเอาแค่ปากกาดินสอไว้
ไม่มีดินสอ
มันก็ทิ้งไปเลยเพราะว่ามันไม่ออกอะสีนั้นอะ อย่าให้ออกจากเส้นนะร้อนอะ ไม่เอาหลายสีเลยล้อ ล้อสองข้างก็ต้องสีเหมือนกันนะ
ที่นี่เคย
นี่ไงอันนี้กับอันนี้ก็สีเหมือนกันแต่แค่อย่าให้ออกนอกเส้น
อย่าอย่าให้ออกนอกเส้นระบายให้สวยๆหน่อย อย่าให้ออกนอกเส้นเยอะนะ
ขยับขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวเพิ่ง ขยับขึ้นมา เออ
ไม่ไม่ได้มันเอาลนี้
เอาตั้งใจทำ
ไม่ได้
เมื่อกี้มันจะหล่นแล้วน่ะ
ไม่ได้
จะพ่นออกมาทำไมทำไมไม่กินเข้าไปให้หมด โอ้ย ฉันเลี้ยงไม่ได้หรอกเนี่ยถ้าฉันอยู่กับมันสองคนอ่ะ ตายแน่ ข้าวหอมมาตาย บอกเลย ทั้งการบ้านทั้งเนี่ยทุกอย่างเนี่ยตายแน่ข้าวหอมบอกเลยถ้าไม่มีพี่รัฐเนี่ย นะไม่ได้ใจเย็นเหมือนพี่รัฐนะ ไม่ได้ดั่งใจนะฟาดเลยนะแน่ออกนอกเส้นนั่นน่ะ
อย่าออกนอกเส้นเยอะมันไม่สวย
ไม่ใช่เอาแต่เส้นเยอะ
เถียงก็เก่ง ทีเรื่อง
ระบายเหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานระบายสวย ไหนดูดิ
ขี้เหร่ไหมเนี่ย
ระบายดี
แสบตา
ๆจะตัดหน้ามาให้มันเข้าตา
มือไปโดน
น้องระบายไม่สวยเลยทำไมวันนี้ระบายไม่สวยอ่ะ
รถมันมีหลายสีดีนะ
ได้เลยสีเหลืองทั้งหมดได้เลยเอา
ตรงนี้มันสีอะไร
ระบายไปเลยเอาสีเดียวกันหมดเลยค่ะ
สีเดียวกันหมดเลยสีเหลืองหมดเลย นี่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็เหลืองไปเลย เมื่อวานศาลาระบายสวยมากเลยไปเปิดดูในกระเป๋ามา
ไม่เอา
ใช่
สวยจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ให้พี่รัฐระบายให้นะ
ไม่ใช่หอหอมาลานนะ
ไม่ใช่สวยๆให้พี่รัฐระบายให้จริงหรือเปล่า
ไม่จริง
ระบายเองเหรอ
ใช่
ทำไมวันนี้ระบายขี้เหร่ล่ะ
เข้าไปที่เลนไม่ได้
ระบาย
มันไหนเลย
เนี่ยวันนี้ไม่เห็นสวยเลยแต่มีหลายสีก็ถือว่าใช้ได้
ดีๆระบายดีๆทำให้สวยหน่อย
เห็นพี่รัฐบอกว่าเมื่อวานนี้ระบายสวยเหรอ
อย่าให้ออกนอกเส้นนะ ไม่เชื่อจะเปิดดูศาลาภาษาไทยนะมันระบายสวยเมื่อวานนะ
จริงหรือเปล่าหอม
อย่าให้ออกนอกเส้นนะ
จะเปิดสวนสลาให้ดูเหรอ
อืม
อยากโชว์จริงๆเลยไหนจะสวยอะไรขนาดนั้น
สวยมากเลย
ได้ดาวหรือเปล่าเหอะ
ได้ละสาม
ครูไม่เคยให้ดาวหรอก อืมสวยกว่าเพื่อนเลย
ไหน สวยกว่าเพื่อนจริงหรือเปล่า
Baby, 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 baby.
เอาระบายค่ะ
โอ้โห ระบายเองเหรอเนี่ยทำไมสวยจังเลยอ่ะ มันระบายจริงเหรอเนี่ยเออมีหลายสีเว้ยสวย
เอา แล้วมันก็ทำนี้
แต่ทำไมไม่ยิ้มอ่ะยิ้มแบบไม่เต็มใจเลยอ่ะ
ไม่มีรูปไหนที่มันจะยิ้มสวยๆหรอกถ่ายรูปอย่าให้ออกนอกเส้น
ไหนดูดิอันนี้สวยเปล่า
สวย
ระบายให้สวย
สวย
ก็ใช้ได้อยู่
ตั้งใจหน่อย ตั้งใจอย่าให้ออกนอกเส้นไม่ให้ปลายฟ้าเหลา